สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนนะคะ ในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะสอนนักเรียนในเรื่องของการท่องคำศัพท์ค่ะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดศัพท์ขึ้นมาเลยค่ะ วันนี้นะคะจะมีคำศัพท์อยู่ ห้า คำด้วยกันนะคะ เราไปดูคำแรกกันเลยค่ะ volcano volcano แปลว่าภูเขาไฟค่ะ คำต่อไปนะคะ คำที่สอง waterfall waterfall แปลว่าน้ำตกค่ะ ต่อไปนะคะ คำที่สาม คำว่า practice practice แปลว่าฝึกซ้อมค่ะ คำที่สี่นะคะ คำว่า climb climb แปลว่าปีน และก็คำที่ห้านะคะ คำว่า thing thing ที่แปลว่าสิ่งของค่ะ ในวันนี้นะคะนักเรียนเราจะเรียนในหนังสือ Get What นะคะ เล่ม Activity Book ค่ะ เราจะเรียนต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ เปิดไปที่หน้า หกสิบแปด นะคะ เป็นแบบฝึกที่ เจ็ด ค่ะ Put the word in order then circle the correct answer ให้เรานะคะเรียงคำให้ถูกต้องหลังจากนั้นวงกลมคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อที่หนึ่งเขาเรียงมาให้แล้วนะคะ Are you going to go to space camp? เขาตอบว่า Yes I am. ข้อที่สองค่ะ นักเรียนลองเรียงดูนะคะว่าได้ประโยคคำถามว่ายังไง ถ้าได้แล้วนะคะ เราไปดูคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ What is he going to do at the space station? What is he going to do at the space station? คำตอบที่ถูกต้องในข้อที่สองก็คือข้อ B He's going to work outside. He's going to work outside. ต่อไปข้อที่สามค่ะ นักเรียนเรียงประโยคคำถามก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาดูคำตอบ A แล้วก็ B ค่ะ ในข้อที่สามนะคะ เราก็จะเรียงเป็นประโยคคำถามได้ว่า Are they going to climb the Mars climbing wall? Are they going to climb the Mars climbing wall? คำตอบที่ถูกต้องในข้อที่สามก็คือข้อ A ค่ะ No they aren't. No they aren't. ถามเป็น are ก็ตอบ are นะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ เราลองมาเรียงเป็นประโยคคำถามก่อนนะคะ คำตอบที่ได้ก็คือ Is she going to learn about space missions? Is she going to learn about space missions? คำตอบที่ถูกต้องก็คือ Yes, she is ค่ะ Yes, she is ถาม is ตอบเป็น is นะคะ ต่อไป number five ข้อที่ ห้า ค่ะ เราก็จะมาเรียนเป็นประโยคคำถามได้ว่า Are you going to meet astronauts? Are you going to meet astronauts? คำตอบที่ได้ในข้อที่ ห้า ก็คือคำว่า No, we aren't. No, we aren't. ยังอยู่ที่หน้า หกสิบแปด นะคะ เรามาดูในข้อที่ แปด ใหญ่ค่ะ Look and answer the question. ดูแล้วเราก็ไปตอบคำถามนะคะ George ดูนะคะเขาทำอะไร เอฟบี เล่นฟุตบอล แซม อันนี้คือแซมนะคะ คริสตินนะคะ คริสตินทำยิมนาสติกนะคะ ข้อที่หนึ่งถามว่า What is John going to do this weekend? วันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะคะ จอร์จจะทำอะไรนะคะ คำตอบเขาให้มาแล้วว่า He's going to bake a cake. จอร์จจะ bake a cake นะคะ แต่เอฟบีจะไปเล่นฟุตบอลค่ะ อ่ะ ต่อไปไปดูข้อที่สองค่ะ Is Abby going to bake a cake this weekend? เขาบอกว่า เอฟบีจะไปทำขนมเค้กไหมในวันหยุดสุดสัปดาห์ เวลาเราตอบนะคะ เราก็จะตอบว่า No, she isn't. No, she isn't ไม่นะคะ เพราะว่าเอฟบีจะต้องไปเล่นฟุตบอลนะคะ แล้วในข้อที่สองก็มาต่อเนื่องในข้อที่สามค่ะว่า What is she going to do? ถ้าเธอไม่ bake a cake แล้วเธอจะทำอะไรนะคะ คำตอบในข้อที่สามก็จะตอบได้ว่า She going to play football. She's going to play football. ไปดูข้อที่สี่กันค่ะ Is Sam going to play on the computer this weekend? Is Sam going to play on the computer this weekend? เราก็ดูภาพซิเขาจะไปเล่นคอมพิวเตอร์ไหมนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือคำว่า Yes, he is. Yes, he is. ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ number five นะคะ What is Christine going to do this weekend? เขาถามว่าคริสตินจะทำอะไรในวันหยุดสุดสัปดาห์ อันนี้คือภาพจิมนาสติกใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะในข้อที่ห้าเราก็จะตอบว่า She's going to do gymnastics. She's going to do gymnastics นะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า หกสิบเก้า ค่ะ เป็นข้อที่ สิบ ใหญ่นะคะ ให้เรา think ให้เราคิดนะคะ Read the story again อ่านเรื่องราวอีกหนึ่งครั้งค่ะ Circle the correct word and then number ให้เรานะคะเลือกคำตอบที่ถูกต้องหลังจากนั้นนะคะ เราก็มาใส่ลำดับเหตุการณ์ว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ คือประโยคไหนนั่นเองนะคะ เรามาดูประโยคแรกค่ะ They find a wheel with the letter W on it. เขาบอกว่าเขาพวกเขานะคะเจออวงล้อที่เป็นสีฟ้าใช่ไหมคะ ที่มันมีตัวอักษร W อยู่ข้างข้างในข้างบนตัววงล้อนี้นะคะ ต่อไปค่ะ They find the under the star and look under it. คำตอบคืออะไรคะลูก มีคำว่า tablet wheel แล้วก็ tree. They find the under the star and look under it. คำตอบที่ถูกต้องก็คือคำว่า tree นะคะ ค้นหาหาต้นไม้นะคะ แล้วก็ดูด้านล่างของดวงดาวนะคะ แล้วก็ดูใต้ต้นไม้นั่นเองนะคะ They all think and try to get the พวกเขาคิดแล้วก็พยายามที่จะทายอะไรคะ letter password หรือว่า number คำตอบที่ถูกต้องก็คือ password นะคะ ต่อไปค่ะ The children look up at the to find the brightest star มีคำว่า city sky แล้วก็ forest แน่นอนว่าเด็กๆก็ต้องมองไปที่ไหนคะ ท้องฟ้านั่นเองค่ะ เพื่อค้นหาดวงดาวที่สว่างที่สุดนะคะหนึ่งอยู่ตรงนี้แล้วค่ะสองอยู่ตรงไหนคะเด็กๆสองอยู่ประโยคไหนคะสองอยู่ที่ประโยคตรงนี้นะคะ แล้วก็สามแล้วก็สี่ค่ะ ก็จะได้เป็นสาม สอง สี่ หนึ่งนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดกันต่อในข้อที่ สิบเอ็ด ใหญ่นะคะ Circle the mistake ให้เราวงกลมคำที่ผิดหรือว่าคำที่มันไม่ถูกต้องนะคะ and write the correct word แล้วก็เขียนคำให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ Ruby is pointing to the biggest star in the sky. คำที่ผิดคือคำว่า biggest นะคะ เราก็แก้ไขให้ถูกต้องก็คือคำว่า brightest นั่นเองค่ะ ต่อไป number two ค่ะ A red wheel is under the trees coming out of the ground. คำที่ผิดก็คือคำว่าอะไรลูกคำที่ผิดก็คือคำว่า red ค่ะ เปลี่ยนจากคำว่า red เป็นคำว่า blue นะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ The children need the map to enter the city of Imokrill. The children need the map to enter the city of Imokrill. คำที่ผิดก็คือคำว่า map นะคะ แก้จากคำว่า map เป็นคำว่า password ค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่สี่ค่ะ There are five gaps on the wheel for the other letters. คำที่ผิดก็คือคำว่า five ค่ะ แก้จาก five เป็น six นะคะ ต่อไปคำข้อที่ห้าค่ะ The children know that the letter C is important. คำตอบที่คำที่ผิดก็คือคำว่า letter C นะคะ ก็คือตัว C นี่แหละ เปลี่ยนจากตัว C เป็นตัวอะไรคะ ตัวขึ้นต้นของมันก็คือตัว W นั่นเองนะคะ ถ้าเราไม่ทราบนะคะ ให้นักเรียนนะคะ กลับไปดูนะคะการ์ตูนต่อเนื่องอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็เราก็จะสามารถตอบคำถามได้นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เตรียมใบงานที่นักเรียนมารับจากทางโรงเรียนนะคะ หรือถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถปริ้นจากทางบ้านได้ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะเตรียมใบงานวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นแล้วก็เลขที่ค่ะ Topic ที่เราจะทำวันนี้ก็คือ describing personality ค่ะ เราไปดู exercise ที่เราจะทำนะคะ ให้เราดูรูปภาพค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเอาคำศัพท์ที่อยู่ในกรอบนะคะ ไปเติมในรูปภาพให้ถูกต้องนะคะ shy แปลว่าขี้อายค่ะ quiet แปลว่าเงียบค่ะ outgoing มีความหมายคล้ายๆกับคำว่า friendly นะคะ ก็คือเป็นมิตรเข้าได้กับทุกคนค่ะ sad เศร้าค่ะ happy มีความสุข kind ใจดีค่ะ loud แปลว่าเสียงดังค่ะ calm แปลว่าเงียบๆนะคะ ไม่ค่อยสุงสิงกับใครนะคะ angry แปลว่าโกรธค่ะ ส่วนคำว่า mean นะคะ มีความหมายว่าใจร้ายค่ะ เราไปดูภาพแรกนะคะ เด็กคนนี้นั่งอยู่นะคะ คำศัพท์ที่เราได้ก็คือคำว่า sad ค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนภาพนี้คือคำว่า angry ค่ะ ส่วนรังแกเพื่อนแบบนี้นะคะ ก็ต้องเป็นคนใจร้ายค่ะ คำว่า mean นะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ ตัวนี้นะคะ ภาพนี้นะคะ คำศัพท์ที่เราจะมาใส่ก็คือคำว่า loud นะ คำนี้ก็คือคำว่า quiet kind happy Shy outgoing แล้วก็สุดท้ายคำว่า claim ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับเนื้อหาบทเรียนในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะทำใบงานที่คุณครูให้ไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆคุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ